ได้สวย บ้านน้องใช่ลำใช่รู้นั่นนะไม่เก็บตอนนี้นะคะโอ้ยพี่น้องพี่น้องจ้ายายตึงพอเห็น ยายตึงเห็นพี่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  นี่พี่น้อง จ้ะพี่น้อง สวยงามมากเลยจ้า เดี๋ยวมื้อแลงยายตึงจะเก็บออกก่อน นี่จ้ะพี่น้อง เก็บไปลวก กินกับน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สางเฝ้านอนเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง สวยงามมากนั่นนะไม่เก็บตอนนี้นะคะโอ้ยพี่น้องพี่น้องจ้ายายตึงพอเห็น ยายตึงเห็นพี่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  นี่พี่น้อง ยายตึงก็ไปหาตั้งบักไก่ พี่น้อง อยู่ไกลๆของนี่นะเมืองนี้ ลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวยายตึงจะให้ดูนะเนาะ นี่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 พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ นั่นนะไม่เก็บตอนนี้นะคะโอ้ยพี่น้องพี่น้องจ้ายายตึงพอเห็น ยายตึงเห็นพี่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  นี่พี่น้อง ยายตึงก็ไปหาตั้งบักไก่ พี่น้อง อยู่ไกลๆของนี่นั่นนะไม่เก็บตอนนี้นะคะโอ้ยพี่น้องพี่น้องจ้ายายตึงพอเห็น ยายตึงเห็นพี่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  นี่พี่น้อง จ้ะพี่น้อง สวยงามมากเลยจ้า สวยแม่นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> สวยที่จ้ะพี่น้องโอ้ยสวยงามมาก มึงนี้พี่น้องจ้า เขาเรียกว่าสวยกินได้นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยทานได้นะคะ เพิ่นก็จะออกขมๆมันๆเขาเรียกว่าสวยกินได้นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยทานได้นะคะ เพิ่นก็จะออกขมๆมันๆเดี๋ยวยายตึงจะพามี หน่วยบ่ พี่น้องเอ้ย ยายตึงอยากเห็นรูปของเพิ่นเนาะ รูปของเพิ่นจะมีไหม โอ้ได้ยินเสียงน้องกระบือมาพี่น้อง เดี๋ยวยายตึงจะพาไปชมน้องกระบือนะโอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย สวยสวยสวยกินได้นะคะเพื่อนๆเฝ้านอนเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง สวยงามมาก เดี๋ยวยายตึงจะพามีหน่วยบ่พี่น้องเอ้ย ยายตึงอยากเห็นลูกของเพิ่นเนาะ ลูกของเพิ่นจะมีไหม ยายตึงก็ไปหาตั้งบักไกล พี่น้อง อยู่ไกลๆของนี่นะจ้ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงเอาพากันเก็บนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้ะพี่น้อง สวยงามมากเลยจ้า เดี๋ยวยายตึงจะพามีหน่วยบ่พี่น้องเอ้ย ยายตึงอยากเห็นลูกของเพิ่นเนาะ ลูกของเพิ่นจะมีไหม เขาเรียกว่าสวยกินได้นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยทานได้นะคะ เพิ่นก็จะออกขมๆมันๆ เฝ้านอนเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง สวยงามมาก โอ้ ไปทางไหนเนาะ ค่อยสิชัดเจนเนาะค่ะ ได้สวย บ้านน้องชัยลำชัยรู้ มีวีเลยจ้ะพี่น้อง อ้าว มีหมากอยู่พี่น้อง มีหน่วยอยู่ มีหน่วยอยู่ พี่น้องเอ้ย ลูกกำลังสวยเลยจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อแลงยายตึงจะเก็บออกก่อน นี่จ้ะพี่น้อง เก็บไปลวก กินกับน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สวย แม่นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> สวยเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย สวยงามมาก เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า โอ้ ได้ยินเสียงน้องกระบือมาพี่น้อง เดี๋ยวยายตึงจะพาไปชมน้องกระบือนำ โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่าสวยกินได้นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยทานได้นะคะ เพิ่นก็จะออกขมๆมันๆ สวย แม่นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> สวยเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย สวยงามมาก เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า สวยๆ สวยกินได้นะคะ เพื่อนๆ สวย แม่นบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> สวยเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย สวยงามมาก เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า จ้ะพี่น้อง ดูดอกของเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย เพิ่นน่ะ ตามธรรมชาติเลย ลมวี ยายตึงก็ไปหาตั้งบักไกล พี่น้อง อยู่ไกลๆของนี่นะจ้ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงเอาพากันเก็บนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงเอาพากันเก็บนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ ไปทางไหนเนาะ ค่อยสิชัดเจนเนาะค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ เบิ่งดอกเพิ่นสีเหลืองๆนั่นพี่น้อง มื้อนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ยายตึงก็ไปหาตั้งบักไกล พี่น้อง อยู่ไกลๆของนี่นะยายตึงก็ไปหาตั้งบักไกล พี่น้อง อยู่ไกลๆของนี่นะวีเลยจ้ะพี่น้องอ้าวมีหมากอยู่พี่น้อง มีหน่วยอยู่มีหน่วยอยู่ พี่น้องเอ้ย ลูกกำลังสวยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะพี่น้อง สวยงามมากเลยจ้า พี่น้องเอ้ย ยายตึงมา ยายตึงหาตั้งไกลจ้ะพี่น้อง ยายตึงมาเห็นอยู่มื้อนี้ ลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวๆยายตึงจะให้ดูนะเนาะ นี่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 พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ ได้สวย บ้านน้องชัยลำชัยรู้เนาะเห็นหน่วยของเพิ่นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมาแลงเก็บจ้ะมาแลงเก็บมาแลงเก็บเบิ่งยอดเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยสวยปะจ้า มื้อนี้ ลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวๆยายตึงจะให้ดูนะเนาะ นี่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 พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ ค่ะพี่น้องจ้า นั่นนี่สวยไหมคะ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ ลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวๆยายตึงจะให้ดูนะเนาะ นี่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 พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ มื้อนี้ ลูกกำลังสวยเลย เดี๋ยวๆยายตึงจะให้ดูนะเนาะ นี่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 พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ โอ้ได้ยินเสียงน้องกระบือมาพี่น้อง เดี๋ยวยายตึงจะพาไปชมน้องกระบือนำโอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย โอ้ไปทางไหนเนาะค่อยสิชัดเจนนะภาพ นั่นนะไม่เก็บตอนนี้นะคะโอ้ยพี่น้องพี่น้องจ้ายายตึงบ่เห็น ยายตึงเห็นพี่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  นี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงยายตึงจะเก็บออกก่อน นี่จ้ะพี่น้อง เก็บไปลวก กินกับน้ำพริกสิจ้า ถึงได้สะใกล้ๆแหมมึงเนี่ย งามบ่จ้ะพี่น้องจ๋างามบ่เนี่ยเบิ่งยอดเพิ่นของเพิ่นดูพุ่นน่ะถูกฝนใหม่เนาะ ใกล้ๆแหมมึงเนี่ย งามบ่จ้ะพี่น้องจ๋างามบ่เนี่ยเบิ่งยอดเพิ่นของเพิ่นดูพุ่นน่ะถูกฝนใหม่เนาะ โอ้ได้ยินเสียงน้องกระบือมาพี่น้อง เดี๋ยวยายตึงจะพาไปชมน้องกระบือนำโอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเฝ้านอนเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง สวยงามมาก เดี๋ยวยายตึงจะพามี หน่วยบ่พี่น้องเอ้ย ยายตึงอยากเห็นรูปของเพิ่นเนาะ รูปของเพิ่นจะมีไหม เดี๋ยวยายตึงจะพามี หน่วยบ่พี่น้องเอ้ย ยายตึงอยากเห็นรูปของเพิ่นเนาะ รูปของเพิ่นจะมีไหม เขาเรียกว่าสวยกินได้นะคะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยทานได้นะคะ เพิ่นก็จะออกขมๆมันๆได้สวย บ้านน้องชัยลำชัยรู้ โอ้ไปทางไหนเนาะค่อยสิชัดเจนเนาะค่ะ โอ้ไปทางไหนเนาะค่อยสิชัดเจนเนาะค่ะ ได้สวย